สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับของฉันนะคะเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะรัว และในวินาทีที่ฉันผลักประตูห้องตรวจเข้าไปฉันก็ชะงักเหมือนโลกหยุดหมุน ปาริสาใช่เธอจริงๆเหรอ น้ำเสียงทุ้มที่ฉันเคยฟังจนหลับไปหลายคืนเมื่อสามปีก่อน น้ำเสียงของธันวารุ่นพี่มปลายที่ฉันแอบชอบจนปวดใจ แต่ไม่เคยกล้าบอกเขาสักครั้ง ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้า ในชุดกาวสีขาว ในฐานะสูตินรีแพทย์ของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บอกมือเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำฝนแช่ไว้แต่ก็ทำได้แค่พยายามยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออสวัสดีค่ะหมอ ฉันตอบเบาๆไม่กล้าสบตาเขานาน ห้องตรวจสว่างด้วยไฟสีขาวทว่าความเงียบระหว่างเรากลับหนักจนแทบหายใจไม่ออกเหมือนเรื่องราวในมัธยมทุกฉากทุกประโยคทุกความรู้สึกไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว ภาพธันวาในชุดนักเรียนชายยืนรับเกียรติบัตรหน้าเสาธง ภาพเขาช่วยฉันถือของตอนซ้อมกีฬาสี ภาพเขายิ้มยิ้มที่ฉันเคยแอบถ่ายเก็บไว้ในมือถือเครื่องเก่า มันทั้งหมดผุดขึ้นมาเหมือนฟิล์มหนังย้อนรีเพลย์ ไม่คิดเลยว่าจะเจอกันแบบนี้ เขาพูดขณะพลิกแฟ้มประวัติของฉัน สายตาของเขาอ่อนลงเหมือนกำลังมองเด็กผู้หญิงคนเดิมที่เคยเดินตามหลังเขาตลอด ชะชีวิตก็แบบนี้แหละค่ะ ฉันหัวเราะแห้งๆทั้งที่ก้อนสะอื้นจุกในลำคอ ธันวาเงยหน้าขึ้น มองฉันนิ่ง นานกว่าที่หมอคนหนึ่งควรจะมองคนไข้ของตัวเอง สามปีนะปาเธอหายไปจากชีวิตฉันเฉยๆแบบนั้น เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจนราวเสียงกระซิบกลางอก ฉันตาเบิกกว้าง ไม่รู้ว่ามือฉันหรือหัวใจฉันสั่นก่อนกัน หมายความว่าหมอจำฉันได้จริงๆเหรอคะ เขาหยุดเขายิ้มบางๆแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เหมือนตอนมปลายที่เขายิ้มให้ทุกคน มันเป็นรอยยิ้มที่มีความหมายมากกว่าอุ่นกว่าและเจ็บกว่า ฉันจะลืมได้ยังไงเด็กผู้หญิงที่วิ่งมาปิดกระเป๋านักเรียนให้ฉันทุกเช้า ฉันขยับปากแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา น้ำตาร้อนๆรื้นขึ้นคลอเบ้า ไม่รู้ว่าเพราะดีใจ หรือเพราะความจริงที่ฉันหนีมาตลอดกำลังไหลกลับมาตอกย้ำ ธันวาเอื้อมมือมาปรับไฟตรวจให้สว่างขึ้น แต่สายตากลับยังไม่ละไปจากฉัน ปาริสา เขาเรียกชื่อฉันช้าๆราวกับกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง ก่อนที่เราจะเริ่มตรวจฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ฉันเม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมันกอก เขาโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย น้ำเสียงต่ำจนรู้สึกถึงลมหายใจของเขา สามปีนั้นเธอเคยรู้สึกอะไรกับฉันบ้างไหม ฉันชะงัก หัวใจหล่นวูบ โลกทั้งห้องเหมือนเงียบลงจนได้ยินเสียงฝนชัดขึ้นอีกครั้ง ฉันสูดหายใจ กำลังจะตอบหรืออาจกำลังจะร้องไห้ ฉันเองก็ไม่แน่ใจ แต่ก่อนที่คำใดจะออกจากปาก เสียงเคาะประตูเบาๆดังก๊อกก๊อก พยาบาลเรียกชื่อฉันให้ไปเซ็นเอกสารด่วน ฉันกับธันวาหันมองประตูนั่นพร้อมกัน เหมือนถูกดึงกลับสู่ความจริงในพริบตา ฉันลุกขึ้นช้าๆมือยังสั่นและหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ธันวายืนขึ้นตาม สายตาของเขายังไม่ยอมปล่อยฉันไปไหน ปาเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะ น้ำเสียงเขาอ่อนลงจนแทบเป็นกระซิบ ฉันเม้มปาก ไม่กล้าตอบ ไม่กล้าสบตา และไม่รู้ว่าถ้าคุยกันต่อฉันจะยังควบคุมหัวใจของตัวเองได้ไหม ฉันเปิดประตูออกจากห้องตรวจ เสียงฝนยังคงตก แต่ความรู้สึกในอกฉันกลับดังยิ่งกว่า และเมื่อประตูค่อยๆปิดลง เสียงทุ้มของธันวาเล็ดลอดออกมาแผ่วเบา เหมือนเขาพูดกับตัวเองมากกว่า สามปีแล้วนะปาริสาฉันไม่คิดว่าจะยังรู้สึกแบบนี้อยู่ ประตูปิดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันที่ดังไม่หยุด และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ฉันพร้อมจะฟังสิ่งที่เขาอยากพูดจริงๆหรือเปล่าฝ่ามือฉันเย็นเฉียบขณะเดินออกมาหน้าห้องตรวจ รู้สึกเหมือนพื้นโรงพยาบาลทั้งอาคารกำลังไหว หรืออาจเป็นหัวใจฉันเองที่กำลังสั่นจนโลกไม่มั่นคง พยาบาลยื่นเอกสารมาให้เซ็นแต่ฉันกลับถือปากกาไว้เฉยๆมือสั่นจนลายเซ็นแทบอ่านไม่ออก เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณปาริสา พยาบาลถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ฉันส่ายหน้ายิ้มอ่อนๆทั้งที่ลมหายใจยังติดขัด เปล่าค่ะแค่ตกใจนิดหน่อย แต่ความจริงคือไม่ใช่นิดหน่อย มันเหมือนกำแพงความรู้สึกที่ฉันสร้างไว้ตลอดสามปี ถูกทำลายลงในไม่กี่วินาที แค่เขาพูดว่าฉันยังรู้สึก เมื่อเซ็นเอกสารเสร็จฉันเดินออกมานั่งบนเก้าอี้ยาวหน้าแผนก ผู้คนเดินผ่านไปมา เสียงรองเท้ากระทบพื้นเสียงล้อรถเข็นเสียงเรียกคิว ทุกอย่างดังอื้ออึง แต่ในหัวฉันกลับเหลือเพียงเสียงของเขา สามปีแล้วนะปาริสา ฉันไม่คิดว่าจะยังรู้สึกแบบนี้อยู่ ฉันก้มมองมือของตัวเองที่วางบนตัก นิ้วทั้งห้ายังสั่น เหมือนยังจำสัมผัสสายตาของเขาที่มองมาใกล้เกินไป ตอนนั้นเองเสียงประตูกระจกเลื่อนของแผนกเปิดออก ธันวาเดินออกมา ฉันรีบเบือนหน้าไปอีกทาง แต่ปลายสายตายังเห็นแววใส่ใจของเขา เห็นความลังเล เห็นความหมายบางอย่างที่เขายังค้างในใจ เขาเดินตรงเข้ามาหาฉัน ช้าๆเหมือนกลัวฉันหนีหายไปอีกครั้ง ป่า เขาเรียกชื่อฉันเบาๆฉันเหลือบมอง และได้เห็นว่าชุดกาวของเขายังปล่อยชายเสื้ออยู่แบบเดิม เหมือนตอนสมัยมปลายที่เขาสะพายกระเป๋าข้างเดียว ไม่เคยเปลี่ยนเลยสักนิด เมื่อกี้ เขาเริ่มพูดแต่เหมือนกลืนลมก่อนจะเอ่ยประโยคถัดไป ฉันอาจพูดเร็วไปหน่อยแต่มันเป็นเรื่องที่ฉันเก็บไว้ในใจนานมาก ฉันไม่ตอบ แค่กำชายเสื้อของตัวเองแน่นจนยับ ธันวาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามเสียงเบาราวกลัวทำร้ายความทรงจำของเรา ตอนที่เธอหายไปเธอโอเคไหมปา คำถามนั้นทำให้หัวใจฉันสะดุด เพราะเบื้องหลังการหายไปของฉัน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดถึง แม้แต่กับตัวเองก็ตาม ฉันเงยหน้าขึ้น เจอสายตาเขาที่เต็มไปด้วยความกังวลจริงๆไม่ใช่แค่ความสนใจแบบหมอ แต่มันเป็นสายตาของใครบางคนที่เคยรอคำตอบจากฉันมานาน ฉันสูดหายใจลึก พยายามเอ่ยเสียงที่ไม่สั่น หมอธันวาถ้าหนูบอกว่าไม่โอเค หมอจะยังอยากฟังอยู่ไหมคะ เขานิ่งไปเสี้ยววินาที ก่อนขยับเข้ามาใกล้จนฉันได้กลิ่นสบู่อ่อนๆจากเสื้อกาวของเขา ปาฉันรอฟังเธอมาตลอดสามปี น้ำเสียงของเขาอุ่นแต่สั่นนิดๆราวกับเขาก็กลัวคำตอบไม่ต่างจากฉัน ฉันกำลังจะตอบ กำลังจะเล่าเรื่องราวที่เก็บไว้ลึกที่สุด กำลังจะเปิดบาดแผลที่ฉันซ่อนไว้ กำลังจะบอกความจริงที่ไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย แต่ทันใดนั้นเสียงประกาศเรียกชื่อธันวาดังขึ้นเหนือศีรษะ คุณหมอธันวาคะคนไข้ห้องคลอดพร้อมแล้วค่ะ เสียงนั้นดังชัด เหมือนคมมีดตัดบทสนทนาระหว่างเราออกเป็นสองเส้น ธันวาหันไปมองทางห้องคลอด แต่สายตายังหันกลับมาที่ฉันอีกครั้ง เต็มไปด้วยความเสียดายที่ปิดไม่มิด ปาฉันขอ แต่เขาไม่มีโอกาสพูดจบ พยาบาลอีกคนเดินมาเรียกเขาเร่งด่วน ธันวาจำต้องหันหลัง วิ่งกลับเข้าไปในแผนกด้วยความรีบเร่งของหน้าที่ ฉันมองแผ่นหลังเขาที่วิ่งหายไป อกฉันหนักจนหายใจลำบาก คำที่ยังไม่ได้พูด กลายเป็นก้อนอุ่นๆติดอยู่กลางอกอย่างเจ็บแปลบ ฉันลุกขึ้นยืน มองไปยังประตูที่เขาหายเข้าไป ฉันยังยืนนิ่งอยู่หน้าแผนกสูติ เหมือนทั้งร่างถูกตรึงไว้กับพื้น เวลาผ่านไปช้าเหลือเกิน จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเองที่สั่นเป็นจังหวะ ไม่นานพยาบาลคนเดิมเดินผ่านฉันไป เธอยิ้มบางๆเหมือนจะให้กำลังใจ แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังเกินไป ฉันควรเดินกลับบ้าน ควรออกจากโรงพยาบาลนี้ ควรหนีความรู้สึกทั้งหมดที่เพิ่งปะตุปั่นป่วนในอก แต่ขาของฉันไม่ยอมขยับ มันเหมือนมีบางอย่างดึงไว้ เป็นความผูกพันที่ฉันคิดว่าตัดไปนานแล้ว แต่วันนี้เพิ่งรู้ว่ามันไม่เคยหายไปเลย ฉันจึงเดินไปนั่งที่ม้านั่งเดิม มองทางประตูห้องคลอดที่ธันวาหายเข้าไป ราวกับเด็กมัธยมคนเดิมที่คอยแอบมองเขาจากระเบียงตึกเรียน ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ราวกับเวลาแค่หยอกล้อฉันให้รอ ประตูห้องคลอดเปิดออกอีกครั้ง และธันวาเดินออกมา ขอบตาเขามีเหงื่อรอยยิ้มของเขาดูเหนื่อยล้า แต่เป็นรอยยิ้มของหมอที่ช่วยให้ชีวิตใหม่ลืมตาดูโลก เขาถอดถุงมือออกเดินไปล้างมือ ก่อนจะหันมาเห็นฉันที่ยังนั่งอยู่ในจุดเดิม สายตาเขานิ่งไปชั่ววินาที ราวกับไม่คิดว่าฉันจะยังรอ ป่า เขาเรียกชื่อฉันครั้งที่เท่าไหร่แล้วในวันนี้ฉันเองก็นับไม่ออก ฉันยืนขึ้นช้าๆมือกำชายเสื้อแน่นเหมือนเดิม ไม่รู้จะมองเขาตรงๆดีไหม ไม่รู้ว่าหัวใจฉันวางตัวอย่างไร กลับบ้านได้แล้วล่ะค่ะหมอ ฉันพูดเสียงเบาพยายามคลี่ยิ้ม หนูรอนานแล้วเดี๋ยวฝนตกอีก ธันวากลับเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจเขา ใกล้จนกลิ่นสบู่จากเสื้อกาวปะทะหัวใจฉันอีกครั้ง ปาเธอยังไม่ตอบคำถามฉันเลย หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่ววินาที มือฉันเย็น ริมฝีปากฉันสั่นโดยที่ยังไม่ได้พูดอะไร แต่ธันวาก็ยังคงมองฉัน มองด้วยสายตาแบบเดียวกับตอนสมัยมปลาย แต่ในวันนี้มันมีความอ่อนโยนมากกว่า และเจ็บปวดมากกว่า สามปีที่เธอหายไปเธอรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่ ฉันกลืนน้ำลายลงคอ รสขมแล่นขึ้นเหมือนความทรงจำที่เคยหลบซ่อนไว้ ฉันกลัว กลัวคำตอบของตัวเอง กลัวสิ่งที่เขาจะคิด กลัวแม้กระทั่งความจริงที่อยู่ในหัวใจ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็อยากพูดออกไปมากพอๆกัน ฉันเม้มปากจนเจ็บ ก่อนเอ่ยขึ้นแผ่วเบา ถ้าต่อไปจะไม่ทำให้หมอผิดหวังเหรอคะ ธันวาไม่ตอบ แต่เขาขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ดวงตาของเขาสั่นไหว เหมือนกำลังรอคำที่เขาคิดว่าได้ยินมาตลอดสามปี แต่ไม่มีใครพูดกับเขาสักที ปาริสาฉันอยากฟังจากเธอจริงๆฉันสูดหายใจสะกดน้ำตาที่เริ่มคลอ และกำลังจะพูด กำลังจะเปิดหัวใจ กำลังจะบอกคำนั้นออกไปในที่สุดแต่ก่อนคำใดจะออกจากปาก โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงของธันวาก็ดังขึ้นเสียงด่วน ติดติดติด เขามองหน้าจอ สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย ราวกับสายที่โทรเข้ามาไม่ใช่คนไข้ แต่เป็นใครบางคนที่มีความสำคัญกับชีวิตเขา ฉันเห็นชื่อที่ปรากฏผ่านแสงสะท้อนบนกระจก เป็นชื่อที่ฉันไม่รู้จัก เป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ธันวาชะงัก ไม่รับสายทันที แต่ก็ไม่กล้าวางเฉย เขาหันมามองฉัน สายตาอธิบายอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ฉันยังไม่พร้อมฟัง และเขาก็ยังไม่พร้อมจะพูด เสียงโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่อง ฉันยืนนิ่ง หัวใจเริ่มชาหนึบเหมือนถูกอะไรบีบรัดอย่างช้าๆ ธันวาเอ่ยเสียงเบา เหมือนกำลังขอโทษด้วยสายตา ปาขอฉันรับสายก่อนนะ ฉันพยักหน้า แม้ใจจะคล้ายสั่นไหวจนจะพัง เขาหันหลัง เดินออกไปทางระเบียงเงียบๆ โทรศัพท์แนบหู เสียงเขาเบามากจนฉันฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไร แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป มั่นใจน้อยลง ผ่อนหนักลง เหมือนกำลังเผชิญความจริงอีกด้านที่ฉันไม่รู้จัก ฉันยืนนิ่ง มองเงาหลังเขาที่กำลังพูดกับใครบางคนที่ปลายสาย สายที่มาระหว่างฉัน กับคำสารภาพที่ยังไม่เคยได้เอ่ยออกไป ฉันเม้มปากแน่น ก้าวถอยหลังทีละนิด จิตใจเหมือนถูกกระชากกลับไปในความมืดที่ฉันเพิ่งหนีมาได้ไม่นาน และก่อนที่ธันวาจะหันกลับมา ฉันก็หมุนตัว เดินออกจากจุดนั้นช้าๆ โดยไม่รู้ว่า เขาจะหันมาเจอฉันอีกไหม หรือทุกอย่างกำลังจะเริ่มซับซ้อนกว่าที่คิด ประตูอัตโนมัติเลื่อนปิดหลังฉัน ทิ้งไว้เพียงเสียงฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง และเรื่องราวของเรา ก็ยังค้างคาอยู่ตรงนั้น ระหว่างคำที่ยังไม่ทันได้พูด กับความจริงที่ฉันยังไม่พร้อมจะเผชิญ เสียงฝนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลิ่นดินเปียกลอยมาตีจมูก เหมือนเป็นสัญญาณว่าฉันควรจะก้าวต่อไปไม่ควรยืนรออะไรที่ไม่แน่นอนอีกแล้ว แต่หัวใจมันกลับฝังรากอยู่กับที่ไม่ยอมหลุดออกมาง่ายๆ ฉันเดินไปตามโถงทางเดินยาวของโรงพยาบาล ไฟสีขาวสว่างจ้าแต่ทุกก้าวกลับรู้สึกมืดมนกว่าปกติ เสียงส้นรองเท้าของฉันกระทบพื้นเป็นจังหวะเบาๆ แต่ในหัวเหมือนมีเสียงคำถามดังซ้ำไปมาไม่หยุด เขากำลังคุยกับใคร ทำไมสีหน้าถึงเปลี่ยนแบบนั้น ผู้หญิงคนนั้นสำคัญกับเขามากแค่ไหน ฉันไม่อยากเดาแต่หัวใจมันดื้อเกินจะควบคุม บีบแน่นจนเจ็บลึกในอก ฉันหยุดยืนหน้าเครื่องกดน้ำอัตโนมัติ ก้มหน้าลงสูดลมหายใจลึกๆ พยายามบอกตัวเองว่าอย่าหวั่นไหว อย่าหวัง อย่ารอ อย่ากลับไปเป็นเด็กม.ปลายคนเดิมที่ตามแต่เงาหลังของเขาอีก แต่ความจริงคือ ตลอดสามปีที่ผ่านมาฉันก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ดี เสียงฝีเท้าดังมาตามทาง ฉันไม่ต้องหันไปก็รู้ว่าเป็นเขา เพราะจังหวะก้าวนั้นฉันจำมันได้ดีเกิน ไป ปาริสาเธอจะไปไหน ฉันยืนนิ่ง ไม่อยากหันกลับไป กลัวว่าถ้ามองหน้าเขาอีกครั้ง หัวใจฉันจะพังจนเก็บไม่อยู่ กลับบ้านค่ะ ฉันตอบสั้นๆฝืนยิ้มทั้งที่เขาไม่เห็น เมื่อกี้ที่เธอจะพูดฉันยังอยากฟังนะ น้ำเสียงเขานุ่มลงเหมือนกำลังพยายามรั้งฉันไว้ด้วยคำพูดเดียว ฉันหลุบตามองปลายเท้าตัวเอง ฝนด้านนอกตกหนักขึ้น จนได้ยินผ่านกระจกบานใหญ่ข้างทางเดิน ไม่ต้องแล้วค่ะหมอ ฉันพูดช้าๆเสียงเงียบลงจนแทบเป็นกระซิบ มันไม่สำคัญแล้ว ธันวาขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนน้ำหอมอ่อนๆจากชุดกาวของเขาคลออยู่รอบตัว มันสำคัญสำหรับฉัน เขาเอ่ยเน้นทีละคำ มากด้วย ฉันเงยหน้าขึ้น สบตาเขาเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็ต้องเบือนสายตาหนี เพราะในดวงตาของเขามีอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันสั่นไปทั้งตัว แต่ทันทีที่ฉันกำลังจะเปิดปากตอบ เสียงเตือนข้อความจากโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง สั้นแต่ชัด จนหัวใจฉันสะดุดวูบ ธันวาชะงัก มองหน้าจอ ก่อนจะรีบปิดมันเหมือนกลัวฉันเห็นชื่อคนที่ส่งมา ฉันไม่ถาม ไม่จำเป็นต้องถาม สีหน้าของเขาตอบแทนทุกอย่างแล้ว ความอบอุ่นเมื่อครู่ค่อยๆจางหาย กลายเป็นความรู้สึกเย็นวาบที่ไหลผ่านหลังฉัน หมอมีคนที่ต้องรับสายใช่ไหมคะ ฉันพูดนิ่ง พยายามคุมเสียงไม่ให้แตกสั่น ธันวาเงียบไป นานพอที่คำว่าใช่จะดังชัดอยู่ในลม ป่าเรื่องนี้มันยังไม่ ไม่ต้องอธิบายค่ะ ฉันฝืนยิ้ม แต่ขอบตาร้อนเผาจนเกือบระเบิดออกมา หนูเข้าใจดีค่ะ เพราะบางทีในสามปีที่ฉันหายไป เขาอาจไม่ได้ยืนรอเหมือนที่ฉันคิด และบางที ชีวิตเขาอาจมีใครเดินเข้ามาเติมเต็ม ในวันที่ฉันยังจมอยู่กับความเจ็บปวดของตัวเอง ธันวาขยับเข้ามาอีกก้าว เหมือนจะเอื้อมมือจับฉัน แต่ฉันถอยหลังไปก่อนหนึ่งก้าว พอให้ระยะห่างระหว่างเรากลายเป็นกำแพงบางๆที่เขาก็ไม่กล้าข้าม และฉันก็ไม่ให้เขาข้ามอีก ปาฟังฉันก่อน เขาพูดเสียงแผ่ว ราวกับกำลังเจ็บไปมากกว่าฉัน ฉันส่ายหน้าเบาๆหายใจลึกให้ตัวเองไม่สั่น ไว้วันไหนหมอว่างจากทุกอย่าง และพร้อมจะพูดทุกเรื่องด้วยความจริง วันนั้นเราค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ ธันวาเงียบ ดวงตาเขานุ่มลงแต่แฝงด้วยความเสียใจที่เห็นได้ชัด ฉันหันหลัง ก้าวออกไปทีละก้าว ตอนแรกช้า แต่สุดท้ายเร็วขึ้น เหมือนต้องรีบหนีออกจากพื้นที่ที่กำลังทำให้ฉันอ่อนแอเกินไป ฝนด้านนอกโหมหนักจนพื้นชื้นเปียก ฉันยืนใต้กันสาด มองท้องฟ้าสีหม่นปนเทา โทรศัพท์ในกระเป๋าฉันสั่นเบาๆเป็นข้อความจากธันวา อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปอีกนะปา ครั้งนี้ฉันอยากตามหาเธอเอง มือฉันสั่น สายตาพร่ามัวด้วยน้ำตาที่สุดท้ายก็หยุดไม่อยู่ ฉันกำโทรศัพท์แน่น ไม่รู้ว่าควรดีใจ หรือควรเจ็บให้มันจบเสียที ลมฝนพัดวูบ พาเสียงรอบตัวให้เงียบลง จนเหลือเพียงเสียงหัวใจของฉันที่ดังไม่เป็นจังหวะ ฉันมองข้อความนั้นอีกครั้ง ยืนนิ่งท่ามกลางเสียงฝนที่กระแทกพื้น และในความเงียบงันนั้นเอง ฉันก็รู้ว่าเรื่องราวของเรา กำลังเดินเข้าสู่ช่วงที่ซับซ้อนที่สุด ช่วงที่หัวใจต้องเลือกระหว่าง อดีตที่ยังไม่จบ กับอนาคตที่ฉันไม่รู้ว่าจะมีเขาอยู่หรือไม่ ฝนยังตก แต่ฉันยังยืนอยู่ที่เดิม รอให้หัวใจตัวเองตอบอะไรสักอย่างในตอนต่อไปฝนค่อยๆเบาลงราวกับฟ้ากำลังผ่อนลมหายใจ หยดสุดท้ายร่วงลงกระทบพื้นอย่างแผ่วเบา ส่งกลิ่นเย็นสดชื่นปะปนกลิ่นเศร้าแปลกๆที่ฉันอธิบายไม่ถูก ฉันยืนอยู่ใต้กันสาดหน้าโรงพยาบาล เสื้อยังชื้นจากไอฝน ใจยิ่งชื้นกว่า แต่ลึกลงไปก็มีบางอย่างอุ่นขึ้นมาทีละนิด ฉันมองข้อความสุดท้ายจากธันวา คำสั้นๆนั้นเหมือนเชือกเส้นเล็กที่ผูกหัวใจฉันไว้ ไม่แน่นจนเจ็บ แต่ก็ไม่หลวมพอให้หลุดไปง่ายๆครั้งนี้ฉันอยากตามหาเธอเอง ฉันเงยหน้าขึ้นฟ้า ฟ้ายามเย็นเริ่มเปิด แสงสีทองอ่อนๆส่องผ่านก้อนเมฆเข้ามา ให้ความรู้สึกเหมือนได้มองเห็นความหมองบางอย่างรำไร แม้ไม่ชัดเจน แต่ก็พอให้ใจยังยืนอยู่ได้ ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยออกมาเบาๆ เหมือนบอกตัวเองมากกว่าบอกใคร ครั้งนี้ฉันก็จะไม่หนีแล้ว ไม่หนีความจริง ไม่หนีความกลัว ไม่หนีหัวใจของตัวเองอีก แม้ไม่รู้ว่าเส้นทางต่อไปจะเจ็บหรือจะสวย แต่ฉันก็รู้แล้วว่าไม่มีใครเติบโตได้ ถ้ายังวิ่งหนีความเจ็บเดิมๆ ฉันเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋า ตั้งใจจะตอบเขาเมื่อใจสงบกว่านี้ ไม่ใช่ในช่วงอารมณ์สั่นไหว แต่ในวันที่ฉันพร้อมให้คำตอบจริงๆฉันก้าวออกจากกันศาสตร์ หยดฝนสุดท้ายไหลลงมาติดผม แต่คราวนี้ฉันกลับยิ้มออก เบาๆโดยไม่รู้ตัว เมื่อเดินถึงถนนหน้าโรงพยาบาล ฉันหันกลับไปมองอาคารสีขาวนั้นอีกครั้ง รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งของวันนี้ ถูกฝากไว้ข้างหลัง แต่ก็มีบางอย่างเดินมาพร้อมฉันด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นความหวัง หรือความกลัว หรือทั้งสองอย่าง แต่ฉันยอมรับมันทั้งหมด เพราะเรื่องของฉันกับธันวา ยังไม่เคยเริ่มอย่างจริงจัง และก็ยังไม่เคยจบเช่นกัน ฉันก้าวเดินไปตามฟุตบาทที่ยังเปียก แสงไฟริมถนนสะท้อนเป็นลายระยิบระยับบนพื้น เหมือนบอกฉันว่าเส้นทางข้างหน้า อาจมีเรื่องราวมากกว่านี้รออยู่ ลมเย็นพัดมาปะทะแก้ม และในวินาทีนั้นเอง เสียงข้อความเข้าก็ดังขึ้นในกระเป๋า ติด ฉันหยุดเดิน หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนชะตากำลังมีอะไรจะบอก แต่ฉันไม่รีบหยิบมันขึ้นมา เพราะบางที ไม่ใช่ทุกคำตอบที่ต้องรู้ทันที ฉันยิ้มเบาๆให้ความไม่แน่นอนตรงหน้า ก่อนก้าวเดินต่อ ช้าช้า มั่นคงขึ้น เหมือนหัวใจที่เริ่มเรียนรู้จะรับฟังตัวเองอีกครั้ง เรื่องราวของเรา ไม่ได้จบลงที่โรงพยาบาล และก็ยังไม่เริ่มต้นใหม่ทั้งหมด มันค้างอยู่ตรงนี้ ในลมหายใจ ในไอฝน ในข้อความที่ฉันยังไม่ได้เปิดอ่าน และในหัวใจสองดวง ที่กำลังก้าวเข้าหากันอย่างระมัดระวัง ทีละก้าว อย่างช้าๆก่อนที่เสียงฝนเบาๆจะกลบทุกอย่างจนเงียบ เหลือเพียงความรู้สึกที่ยังไม่พูดออกมา ความรู้สึกที่รอให้เล่า ในบทต่อไปของเราเสมอ